สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ๋ยอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ วันนี้นะคะปุ๋ยจะพามาดูเจ้าตัว 4 ประตูรุ่นยอดฮิตรุ่นยอดนิยมกันนั่นเองค่ะ จะเป็นตัวรุ่น XLS นะคะ ราคาอยู่ที่ 899,000 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัว แอปพลิเคชันฟอร์ดพลัสนะคะที่สามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือได้ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนะคะ มาดูกันค่ะว่าคันนี้นะคะ แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ คันนี้จะเป็นตัว ลูกค้านะคะ FC จากช่อง YouTube ของน้องปุ๋ยฟอร์ดพระราม 5 นั่นเองนะคะ คันนี้ก็เตรียมจะส่งมอบให้กับคุณพี่สำเริงในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ที่สมุทรปราการนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าปุ๋ยแต่งอะไรให้กับพี่สำเริงบ้างนะคะ มาเริ่มที่จุดแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ จะเป็นตัวกระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยค่ะ อยากจะได้เป็นตัวฟัน ซี่สละที่ซี่ฉลามแบบนี้นะคะ หรือจะได้เป็นตัว FORD ก็ได้ค่ะ ด้านล่างนะคะจะเสริมเป็นตัวชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นั่นเองค่ะ ลูกค้าสามารถออกแบบได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะได้เป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้าเป็นสี two-tone ค่ะ หรือว่าจะเป็นสีดำล้วนดำเงาดำด้านได้หมดเลยนะคะ มาต่อที่ด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะจะเพิ่มเป็นตัว คิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วค่ะ ของตัววิกเตอร์นั่นเองค่ะ ที่มากับชุดวิกเตอร์ของเรานะคะ ตุดหล่อของเรานี่เลยค่ะไฮไลท์จะเป็นตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 20 ค่ะ จะเป็นตัวแม็กแวมไพร์นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัว สีดำด้านนั่นเองค่ะ เพื่อให้ match กับตัวสีรถ หรือว่าสีตัวคิ้วล้อนั่นเองนะคะ ช่วงล่างนะคะของเราปรับเป็นตัวใส่ปีกนกปรับองศาด้วยนะคะ พร้อมกับยก 2 นิ้วด้วยค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ มาต่อที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มเป็นตัว คิ้วกันสาดเพิ่มให้ด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวเบ้ามือจับกันรอยนะคะ ตัวนี้สามารถกันรอยเล็บของคุณผู้หญิงได้ด้วยนะคะ ไม่ทำให้สีตัวรถนะคะ เป็นรอยนั่นเอง แล้วก็ด้านข้างด้านล่างของเรานี้นะคะหล่อๆเลยจะเป็นตัวบันไดข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Hamer ค่ะ จะเป็นของที่นิยมที่สุดนะคะ ในช่วงนี้สำหรับ คุณลูกค้านะคะ คุณสุภาพบุรุษที่ชอบแต่งแนวลุยๆนั่นเองค่ะ ส่วนคันนี้นะคะภายในนะคะจะเป็นหน้าจอแบบ ทัชสกรีนนะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay ไร้สาย Android ไร้สายได้ค่ะ และที่สำคัญค่ะเบาะหนังนะคะ ปกติตัว XLS นะคะจะเป็นเบาะผ้านั่นเอง ตอนนี้ปุ๋ยเพิ่มให้กับลูกค้าเป็นตัวเบาะหนังนั่นเองค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกลายได้ด้วยนะคะ ตามใจชอบได้เลย มาต่อด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะของ Hamer เช่นกันค่ะ มาพร้อมตัวไฟเบรกด้านท้ายด้วยค่ะ ส่วนด้านท้ายของเรานะคะ ไฟท้ายค่ะ เราก็เพิ่มออปชันให้กับคุณลูกค้าเป็นไฟท้าย LED นะคะ เวลาที่ขับตอนกลางคืนค่ะ เหยียบเบรกนะคะ ตัวไฟจะเป็นไฟวิ่งให้เราด้วย สวยงามมากๆเลย ส่วนด้านท้ายนะคะของเราตัวนี้เลยค่ะ จะมาเป็นตัวกันชนท้ายของ Hamer เช่นกันค่ะ มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงสีแดงตัวนี้ให้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับลูกค้าสำหรับติดตั้งหรือลากพวกรถหรือว่าเราสามารถลากเรือได้ด้วยนะคะ ส่วนครอบกระบะนะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบกระบะตัวใหม่เลยค่ะ หล่อๆแบบนี้เลย ครอบกระบะท้ายพร้อมอักษร Ranger Acrylic ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเพิ่มออปชันได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะแต่งหล่อๆลุยๆ แบบนี้นะคะ น้องปุ๋ยจัดให้เลยค่ะ โทรมาหาปุ๋ยได้ที่เบอร์ 0935199226 นะคะ หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ ฝากนิดนึงนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะ กับช่องน้องปุ๋ยฟอร์ดพระราม 5 นะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ